สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นเยอะแยะเลยนะครับ ดูสิครับมีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลย นี่ อันนี้เรียกว่า dinosaur ไทแรนโนซอรัสนี่ ครับ อืม อ้าวรู้สึกว่าฐานอ่อนเอ้ยนี่ตัวนี้ร้องนะครับ ไหนมาสู้กันซิ นี่มาสู้กันนะครับ มาสู้กันนี่ โอ้ย นี่แล้วต้องมีเจ้าของนะครับ เป็นคู่ต่อสู้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ชอบสู้กันนะครับ กับ เจ้า ไดโนเสาร์ โอ้โห ดูสิ นี่มีควายด้วยครับ ควายมาวิ่งเล่นกันเลย นี่มีควาย buffalo นี่ อืมนี่ elephant นี่เอา elephant มาวิ่งในทางทางนี้บ้างดีกว่า elephant แล้วก็ horse นี่ มาวิ่งแข่งกันมา ดูนะครับ ใครจะวิ่งเร็วกว่ากัน elephant กับ horse โอ้โหมาแล้วครับ elephant รู้สึกว่าม้าจะวิ่งเร็วกว่านะครับดู โอ้โห อืมมามาวิ่งกับเพื่อนๆดีกว่าอืม อืม มีนี่ด้วย cow อืม นี่ก็ นี่มี tiger tiger อืม โอเคสำหรับวันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย